สวัสดีค่ะ วันนี้หมอริชจะมาทำคลิป Random อัปเดตดวงความรักของผู้ที่ผ่านเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิป Random นี้กันนะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ยดวงความรักของคุณเป็นยังไง และคนที่คุณคิดถึงเนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ พลังงานอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง น้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ พลังงานอาจจะสลับสับฝั่งกันได้ระหว่างคุณกับคนที่คุณนึกถึงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ
Strength High Priestess Judgment Temperance โอ้ Hope ไพ่พิเศษ
พลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งมากเลยนะคะเนี่ย จุดเด่นของคุณน่ะ เป็นคนที่อดทน มีความอดทนสูง มีความฉลาด มีความเก่งนะคะ เรียกได้ว่าถ้าเป็นคนอื่นเจอปัญหาอะไรเยอะแยะหนักๆเนี่ย แย่ไปแล้ว แต่สำหรับคุณน่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคปัญหาใดๆถาโถมเข้ามา เอาเหอะ คุณเอาอยู่ คุณทำได้นะคะ ไม่ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหน หรือความทุกข์อุปสรรคที่ผ่านมาในชีวิตที่มันจะมากแค่ไหนในทุกๆเรื่อง คุณก็จัดการกับมันได้นะคะ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าอ่อนนอกแข็งใน ภายนอกดูสุภาพ ดูอ่อนแอ ดูบอบบาง แต่จิตใจคุณเข้มแข็งมากๆนะคะ เมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญน่ะ คุณจะทำได้ดีทีเดียว คุณเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งเทียบเท่าชายอกสามศอกอะ หากคุณเป็นหญิงอะนะคะ พลังงานหญิงไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดก็ตาม แต่คุณเป็นคนที่สตรองมากๆ เข้มแข็งมากๆ เก่งมากๆ คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในจิตใจ มีความเด็ดเดี่ยว เห็นคุณแบบยิ้มยิ้มแย่ๆอย่างเงี้ย บางคนอาจจะแบบอยากมาข่มคุณ เห็นว่าคุณแบบไม่พูดอะไรนิ่งๆเฉยๆ แต่หารู้ไหมว่าคุณน่ะไม่ธรรมดานะ ทำเป็นมาแย้มๆเนี่ย เดี๋ยวเจอของจริง เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ คุณก็จะคิดประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นไปได้ คุณก็เลือกที่จะแบบไม่ต่อกรกับพวกที่ไร้สาระ หรือพวกที่อิจฉา หรือเข้ามากลั่นแกล้งคุณอะไรก็ตามอ่ะ คุณจะมองผ่านไปไง ถ้าไม่สุดจริงๆอ่ะ คุณจะไม่ลงมือ หมายถึงว่าจะไม่แสดง อิทธิฤทธิ์ให้พวกเขาเหล่านั้นเห็น คุณจะนิ่งๆไปนะคะ แต่คุณมีพลังงานของความยิ่งใหญ่ พลังงานของคนที่มีบุญด้วยนะ สังเกตไหมว่าคุณน่ะ เวลาที่จะได้อะไรมาแต่ละอย่างอ่ะ มันไม่ง่ายเลยนะ ในขณะที่คนอื่นเขาแบบ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับตำแหน่งได้โปรโมทกัน คุณกลับแบบ โอ้โห ต้องพยายามอ่ะ ต้องทำงานหนัก ต้องทุ่มเทมากกว่าใครอีกหลายๆคน หรือบางเคสบางคนน่ะ อาจจะประกอบธุรกิจส่วนตัว อาจจะค้าขายของออนไลน์ คุณก็รู้สึกว่าทำไมคนอื่นเขาขายดีจัง ทำไมเราแบบโหกว่าจะขายได้แต่ละชิ้น กว่าจะเริ่มต้นได้แบบ มันไม่ง่ายเลยอ่ะนะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ ไอ้ความพยายามของคุณอ่ะ มันกลับนำมาซึ่งการประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนด้วยนะคะ เพราะอะไร เพราะคุณน่ะ เป็นคนที่มีจิตใจที่ซื่อตรงซื่อสัตย์นะคะ เป็นคนที่ไม่เอารัดเอาเปรียบใครนะคะ คุณเป็นคนจริงใจนะ คุณก็เป็นคนที่สู้ เป็นนักสู้คนหนึ่งทีเดียว ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ เวลาที่คุณปังปุ๊บนี่คุณปังมากเลยอะ ฐานคุณจะแน่นมากนะคะ เนี่ย โดยเฉพาะในเรื่องหน้าที่การงานเนี่ย ในช่วงเนี้ย คุณอาจจะได้รับโอกาสดีๆด้วยนะ เกี่ยวกับเรื่องงาน หรืออาจจะมีคนมาเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆให้กับคุณ ซึ่งมันจะนำมาซึ่งชื่อเสียงเงินทองมากมายเลยทีเดียวนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ ต้องแบกรับภาระต่างๆ ค่าใช้จ่ายในบ้าน ดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือพี่น้องเนี่ย บางคนก็อาจจะรับสภาวะนี้อยู่ แต่คุณก็ทำได้นะคะ และทำได้ดีทีเดียว และด้วยเหตุผลที่ว่าคุณบางคนเนี่ยอาจจะแบบแต่งงานช้าหรือยังไม่มีแฟน สาเหตุหลักๆมันก็มาจากตรงเนี้ย มาจากการที่ว่าคุณมีภาระที่ต้องรับผิดชอบ และภาระแต่ละอย่างเนี่ยมันหนักอึ้งนะคะ คนอื่นก็ทำไม่ได้ มันต้องเป็นคุณเท่านั้นนะคะ ทุกเรื่องเนี่ยมันไม่เคยง่ายเลยในชีวิตคุณ แต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ใครทุกคนก็ทำได้นะ มันเจาะจงแล้วต้องเป็นคุณเท่านั้น และคุณจะทำมันได้ดีด้วย ถ้าคนอื่นมาเจอปัญหาแบบคุณพังไปแล้วค่ะ แย่แล้วค่ะ ล้มแล้วค่ะ แต่คุณผ่านมันมาได้ คุณลองนึกดีๆ ไม่มีเรื่องไหนที่คุณจะผ่านมันมาไม่ได้เลย มันอาจจะยากหน่อย นานหน่อย แต่คุณผ่านมันมาได้เสมอ ถามว่าคุณอยากมีความรักไหม อยาก แต่ด้วยภาระหน้าที่และความเป็นหญิงแกร่งของคุณเนี่ยที่ต้องมีภาระที่รับผิดชอบอยู่ คุณจะอ่อนแอไม่ได้เลย คุณรู้สึกว่าฉันจะตายไม่ได้นะ ฉันต้องอยู่ เพราะว่าฉันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ฉันจะต้องรับผิดชอบ อย่างที่บอกอ่ะ บางคนอาจจะเป็นผู้นำครอบครัวนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่จะต้องดูแลลูกหลานนะคะ หรือบางคนอาจจะมีธุรกิจที่สืบทอดต่อจากตระกูล ก็ต้องดูแล พนักงานดูแลบริวารต่างๆนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันเป็นสิ่งที่คุณทำเพื่อคนอื่นตลอดนะคะ ไม่ค่อยได้ทำอะไรเพื่อตัวเองหรอก เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาด้วยนะคะ เป็นคนขยันขันแข็ง เป็นคนฉลาดนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างครบในตัวเองอะแล้วถามว่าอยากมีความรักไหม อยากมี แล้วตอนนี้คุณชัดเจนในตัวเองมาก คุณต้องการคนที่เป็นรักแท้เท่านั้น คนที่จะต้องเข้ามาจริงจังและชัดเจนกับคุณ คนที่กล้าที่จะแสดงออกถึงความรักของเขาที่มีต่อคุณ คนที่กล้าจะพูดกับคุณตรงๆว่าเขารักคุณ เขาอยากแต่งงานกับคุณ คุณชอบแบบนี้เลย คุณชอบคนที่จริงจังชัดเจน และมาแบบถูกต้องด้วยนะ ไม่เอาแบบประเภทว่ามาหลอกฉัน มาเบลอมีสถานะที่ไม่ชัดเจน คุณไม่เอา คุณไม่อยากไปเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของใคร คุณเกลียดมาก แล้วคุณจะตัดทิ้งทันทีถ้าคุณรู้นะคะ คุณเป็นคนที่ชัดเจน อยากคบกับฉันก็มาเลย กล้าปะล่ะ คบกับฉันเนี่ยต้องคบไปยาวๆเลยนะ คบไปถึงการจริงจังมั่นหมายเป็นครอบครัวนะ ฉันมองหาครอบครัวคนรัก รักแท้เท่านั้น ประเภทสเปะสปะ มาแบบเบลอๆไม่มีสถานะเนี่ย ไม่เอานะ ไปไกลๆ คุณอาจจะชูนิ้วกลางแล้วก็มองเขาด้วยหางตาแล้วก็สะบัดหน้าเมินไปเลยค่ะ มาดูพลังงานของฝั่งคนที่คุณเคยรู้สึกดีด้วย รู้สึกผูกพันด้วย เขาคนนั้นน่ะนะคะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนโชคชะตาลงโทษเขาเหมือนกันนะ เขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน เป็นคนที่ชอบทำงานอะมุ่งมั่นโฟกัสไปถึงเรื่องหน้าที่การงาน อยากเป็นเจ้าของธุรกิจในกรณีที่ยังไม่ได้เป็นนะ เขาก็มีเป้าหมายว่าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ อยากมีอำนาจ อยากมีชื่อเสียง อยากประสบความสำเร็จ ครบ มีอำนาจ มีบริวาร ชื่อเสียงโด่งดัง เงินทองมากมาย เป้าหมายเขาเป็นแบบนั้นนะคะ ช่วงเวลาที่คุณกับเขารู้จักกันเนี่ย โอเค เขาก็รู้สึกหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณ ความรู้สึกคุณกับเขาเนี่ยมันเหมือนกับมันผูกพันกันอะนะคะ มันมีทั้งความเสน่หา มีความรู้สึกแปลกๆเหมือนกันอะที่ก็ตอบไม่ได้ว่าทำไม แต่ก็รู้สึกว่ามันคิดถึงกันอยู่ตลอด โดยเฉพาะในฝั่งของเขาเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นคนที่ หมกมุ่นคลั่งไคล้ในตัวคุณมากๆนะคะ แต่ด้วยความที่ว่า เป้าหมายหลักของเขาอ่ะ มันคือเรื่องการประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ เป็นระดับเจ้าของบริษัทเลยอ่ะหรือถ้าทำงานในองค์กรก็เป็น CEO อ่ะเป็นผู้บริหารระดับสูงอ่ะหรือเป็นหัวหน้านะคะ แต่เน้นเลยว่ามันจะเป็นเจ้าของธุรกิจซะมากกว่านะคะแล้วก็มีเกณฑ์ด้วยว่าเป็นคนต่างชาตินะคะต่างถิ่นต่างแดนจากคุณหรือเป็นคนไทย ที่ อยู่ไกลไปจากคุณนะคะเขาเป็นคนเงียบๆเป็นคนสุขุมเป็นคนคิดเยอะนะคะแต่เขาทำงานเก่งมาก เวลาเจรจาเรื่องงานเขาทำได้ดีทีเดียวนะคะมีเสน่ห์เป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีแต่ ก็เป็นคนที่มีอีโก้สูงอยู่เหมือนกันในช่วงที่เขารู้จักกับคุณเนี่ย priority หลักของเขาเนี่ย คือ งานคือเงินคืออำนาจเท่านั้นส่วนคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่รองๆอ่ะไม่ใช่รองๆดิท้ายๆเลยอ่ะท้ายเลยอ่ะเป็นอันดับสุดท้ายที่เขาจะนึกถึงอ่ะซึ่ง มันทำให้คุณรู้สึกว่า เขาต้องการอะไรจากเราเนี่ย บทเขาจะแสดงออกว่าเขารักเราอ่ะคือเราก็ไม่ได้เข้าใจผิดเราก็ไม่หลงตัวเองแต่เรามั่นใจนะ ว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดหรือแสดงออกมากับเราเนี่ยบ่งบอกถึงความรัก ถึงความเสน่หาต่อตัวเราและคุณเองก็เป็นคนที่มีเซนส์ด้วย รู้ด้วยว่าเขาคิดยังไงกับคุณซึ่งเขาก็คิดจริงๆแต่ทำไมเขาไม่ค่อยทำงานในความสัมพันธ์เลยทำไมถึงมาหายหาย เดี๋ยวทักมาแล้วก็หายเงียบไป ไม่มีความชัดเจนอะไรให้กับคุณเลยรักหรือไม่รัก ก็ไม่บอก ทำให้มันแบบเบลอๆไปอย่างนั้นน่ะนะคะซึ่งตอนเนี้ยเขาก็รู้แล้วล่ะว่าเขาอะเหมือนถูกลงโทษแล้วล่ะ นะจากเบื้องบนน่ะ คือ ประสบความสำเร็จในเรื่องงาน มีอำนาจมีเงินมีทุกสิ่งทุกอย่างครบแต่รู้สึกว่าโดดเดี่ยว เหงา รู้สึกเหมือน ไม่มีใครจริงใจ รู้สึกเหมือนไม่มีใครเข้าใจ นะเขารู้สึกเจ็บปวดเสียใจนะ ตอนนี้ ภายนอกเขาอะดูเหมือนเป็นคนที่เข้มแข็งดูเหมือนเป็นคนที่เด็ดขาดนะเป็นเจ้านายที่ทำแต่งานเหมือนคนไม่มีหัวใจ แต่ลึกๆแล้วอะ เขาเจ็บปวดมากนะคะ เขาได้แต่คิด ฝันว่า สักวันหนึ่งอะ คุณกับเขาจะได้กลับมารักกันอีก เขาคิดถึงคุณมากแล้วก็มีความวิตกกังวลภายในใจด้วยว่า ตอนนี้คุณยังจะรักเขาอยู่ไหม คุณเงียบไปคุณเป็นยังไงบ้าง คุณมีคนอื่นหรือยังนะ คือในใจเขาอะเซนซิทีฟมาก ภายนอกอาจจะดูเข้มแข็ง มีอำนาจ หน้าดุดุนิ่งๆนะ แต่ในใจเนี่ย โอ้โห อ่อนไหว อ่อนไหวมาก โดยเฉพาะกับคุณเนี่ยนะคะ ในช่วงเวลากลางคืน คนคนนี้จะดิ่งมาก จะเศร้ามาก จะมีความคิดถึงคุณหนักมากนะคะ เขาอาจจะมองผ่านดวงจันทร์มา และอธิษฐานว่าขอให้คุณน่ะ ได้กลับมาครองรักกับเขาอีกครั้งได้ไหมนะคะ คนคนนี้ อะไรอาวรณ์คุณมาก แล้วก็วิตกกังวล กลัวไปหมด กลัวว่าคุณน่ะ จะไม่ได้รักเขาอีกแล้ว นี่เขากลัวจริงๆนะคะเนี่ย เขารู้ว่าคุณน่ะ เป็นคนที่ อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เขาคิดว่าคุณน่ะ น่าจะมีคนเข้าหาเยอะด้วยอ่ะ เขาอ่ะ อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับคุณมากเลยอ่ะ นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาโหยหาพลังงานจากคุณมาก เขารู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณ นะ เขารักคุณมากจริงๆ เขาพยายามจะส่อง พยายามมองคุณจากที่ไกลๆอ่ะ พยายามจะแบบหาข้อมูลคุณว่าคุณจะโพสต์อะไร จะทำอะไรอยู่ยังไงบ้าง เพราะเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวคุณเลยอ่ะ ทำให้เขายิ่งไม่สบายใจ ยิ่งทำให้เขากระวนกระวายใจนะคะ เขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ ดึงดูดเขาเหลือเกินอ่ะ คุณดูลึกลับอ่ะ คุณดูแบบน่าเสน่หามาก แต่ก่อนน่ะ ช่วงที่คุณ คบกับเขาอ่ะ คุณน่ะเป็นฝ่ายที่ เหมือนจะพยายามประคองความรักไว้นะ เป็นฝ่ายที่อดทน แล้วก็ยอมนะ พยายามจะพูดดีๆกับเขา พยายามที่จะแบบอลุ่มอล่วย ไม่ให้ทะเลาะกันนะ พยายามที่จะถนอมน้ำใจเขา แต่เขาในช่วงเวลานั้นก็แบบ อีโก้เยอะเหลือเกิน นิ่ง ไม่สนใจ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอะไรยังไง เขาก็ ไม่สนใจในสิ่งที่คุณพูด ไม่สนใจในความห่วงใยของคุณที่มีให้กับเขา
ไม่แคร์คุณ ไม่ใส่ใจคุณเลย ดูเหมือนเขาจะหลงตัวเองด้วยซ้ำในช่วงเวลานั้นน่ะ เขาคิดว่าคุณน่ะ พยายามเพื่อเขาเหลือเกิน เขาเลยรู้สึกว่าเขาได้ใจ คิดว่ายังไงซะก็ตามอ่ะ หันมาเมื่อไหร่ก็ต้องเจอคุณ คุณก็จะต้องยอมเขาอยู่เสมอ เขาคิดว่าคุณน่ะรักเขามาก แต่เขาคิดผิดนะคะ เขาประเมินคุณต่ำไปมาก เพราะอันที่จริงแล้วอ่ะ คุณน่ะ ไม่ได้โหยหา
หรือต้องการความรักจากใคร เพราะคุณน่ะเคยขาดมาแล้ว คุณน่ะโดน จักรวาล เขาเรียกอะไรนะส่งอุปสรรคส่งบททดสอบมาให้คุณตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว คุณผ่านมรสุมชีวิตมาคนเดียวล้วนๆจนมาถึงวันนี้ที่คุณประสบความสำเร็จ คุณ ก็รู้สึกว่าคุณ อยู่มาได้ด้วยตัวคนเดียว ไม่ว่าฉันจะล้มจะลุกกี่ครั้ง ฉันก็ใช้พลังกายพลังใจฉันเนี่ยฮึดแล้วสู้แล้วสู้กับมันทำมันมาได้ผ่านมันมาได้ คุณถึงเป็นคนที่แกร่งจิตใจแกร่งไงเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรัก ก็ได้ ถ้าเขาแบบไม่ให้ความสำคัญกับคุณเนี่ย คุณก็จะแบบไม่เป็นไรเลย คุณก็กลับมาอยู่ในที่ของคุณ
แต่เชื่อไหมว่า เมื่อคุณน่ะ ไม่สนใจเขาแล้วอ่ะ คุณเดินหันหลังให้กับเขาแล้วอ่ะ ไม่อะไรอาวรณ์ด้วย คุณกลับมาสนใจมาโฟกัสในเรื่องของตัวเองเนี่ย มันทำให้เขาอ่ะแทบจะคลั่งเลยรู้ไหมคะ ตอนเนี้ย คนคนนี้คนที่เคยมีอีโก้กับคุณ คนที่เคยมั่นอกมั่นใจในตัวเองเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเขาอ่ะ อยากจะมาง้อคุณ อยากจะมาทำสิ่งดีๆให้กับคุณ อยากจะจีบคุณใหม่ อะไรที่เขาเคยทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่มั่นใจ ไม่ชัดเจน หรือมีความคลุมเครือ เขาอะ จะมาบอกกับคุณให้หมดเลยนะคะ ในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสงสัย ที่คุณไม่สบายใจ หรือสิ่งที่คุณกังวลเกี่ยวกับเขา คราวนี้เขาจะกลับมาแบบ ถูกต้องชัดเจนจริงจัง และเขาจะกลับมาใจดีกับคุณ เพราะเขารู้แล้วว่าคุณน่ะ คือคนที่เขารัก คุณคือความสุขของเขา พอขาดคุณไปปุ๊บเนี่ย เขาเบื่อหน่ายไปหมดเลยอ่ะเขาไม่มีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่เลยอ่ะ และที่สำคัญคือเขารู้สึกเจ็บปวดผิดหวัง เหมือนคนอกหักนะคะเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะเขาอะอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเลยนะคะ อยากมาหาคุณ เขาอยากทำให้คุณกับเขาอะได้กลับมาครองรักกันใหม่ ได้เริ่มต้นกันใหม่ และคราวนี้เขาจะทำให้ดีที่สุดเลยนะคะ เขาจะทำให้ความรักครั้งนี้มีแต่ความสุข มีแต่ความสดชื่น มีแต่ความสมหวัง และเขาก็จะจริงจังกับคุณด้วย หมายความว่า เขาจะมาขอมั่นหมายกับคุณ แล้วก็จะแต่งงานให้มันถูกต้องตามหลักประเพณี คนคนนี้คิดจริงจังมากนะคะ ตอนนี้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับคุณน่ะ จะยอมให้อภัยเขาไหม จะยอมเปิดใจรับเขาไหม แต่ไพ่บอกว่ามีเกณฑ์ว่า จะมีหวังนะคะ ที่คุณทั้งคู่จะได้กลับเข้ามาปรับความเข้าใจกันนะคะ คุณที่มีพลังงานฝ่ายชายอ่ะ เขาอ่ะ จะเดินทาง มาหาคุณ หรืออาจจะติดต่อทักทายสื่อสารมาหาคุณก่อนนะคะ ไม่ว่าช่องทางใดก็ตาม เขาจะพยายามอย่างหนัก เพราะว่าเขาอยู่ไม่ได้จริงๆ เมื่อไม่มีคุณ เขารู้สึกว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างครบ มีทั้งเงินทองอำนาจ แต่ไม่มีหัวใจอ่ะ มันเหงา มันเดียวดาย มันโดดเดี่ยว มันน่าเศร้ามากนะคะ ยังไงหมอก็ขอให้กำลังใจทุกคนทุกคู่นะคะ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี ความรักเป็นสิ่งสวยงามนะคะ และหมอก็เชื่อว่าความรักมันเยียวยาได้ทุกสิ่งจริงๆ ถ้าโลกเนี้ยไม่มีความรักมันจะแห้งแล้งมาก มันจะมีแต่คนไร้น้ำใจ มีแต่คนเห็นแก่ตัว มันไม่มีความสุขหรอกค่ะ ชีวิตแบบนั้นน่ะ ที่จะมานั่งห้ำหั่นกันเอง ที่จะมีแต่อำนาจ มีแต่เงินตรา โดยปราศจากหัวใจ เชื่อหมอเถอะนะคะ รักน่ะจงแสดงออกและบอกเขาไปซะ ดีกว่าที่จะไม่มีโอกาสได้บอกเขานะคะ จะซึ้งไปไหนเนี่ย คลิปนี้หมอไม่ค่อยสบายเสียงแหบหน่อยนะ ยังไงก็ตามขอให้ทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ ไว้พบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ